สวัสดีค่ะ สวัสดี ชาวราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ PPKK นะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีจะมาทำนายดวงชะตาราศี ชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ การทำนายนะคะก็จะเป็นไพ่10ใบเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากตำแหน่งที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้ไพ่1รูปไม้เท้านะคะ เหตุการณ์ ไพ่ใบนี้ก็คือเขาเรียกว่า เป็นสัญลักษณ์แห่งแรงบันดาลใจความตื่นเต้นนะคะ ไพ่นี้ก็คือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ถ้าเกิดขึ้นในดวงนี่คือเด่นมากนะคะ ชาวราศีเมถุนเดือนนี้นะคะ คือถ้าเป็นคนเรียนก็คือจะเรียนดี นะคะ เรื่องการ ศึกษาหรือว่าเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ลุ้นเอาเกียรตินิยมได้ ถ้าเป็นธุรกิจนะคะหรืออนาคต หรือกิจการของตัวเองนี่คือดีจะประสบความสำเร็จด้านการงานแน่นอนนะคะ ค่ะไพ่ใบที่2นะคะ เป็นสถานการณ์ เขาเรียกว่าสถานการณ์ทั่วไปเหตุการณ์รอบๆตัว แต่ช่วงนี้สถานการณ์อย่างเหตุการณ์นะคะ ปัจจุบันดีแต่ว่าให้ระวังด้านสุขภาพของคุณด้วยนะคะ บางคนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีความเครียดระวังเรื่อง การกุ้มใจการเครียดการนอนไม่หลับนะคะ เนาะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักเนาะระวังเขาเรียกว่า ความผิดหวัง นะคะ หรือว่า อาการถ้าบางคนมีโรคประจำตัวหรือการปวดหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราให้ระวังด้านสุขภาพนิดนึง เป็นไพ่ของคนคิดมากนะคะ ในส่วนของใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังเป็นตำแหน่งของบ้านครอบครัวญาติผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายระดับสูงนะคะ ไพ่ตัวนี้มันจะเป็นไพ่ Judgment นะคะ เป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ เวรไพ่กรรม ช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณเนาะ จะนิ่งๆนะคะ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของมัน หรือเขาเรียกว่าแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมทุกอย่างมันจะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ ยังไม่ต้องดิ้นรนหรือว่าอะไรมากนะคะ ใครทำดีก็ได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ถ้าคุณทำดีก็จะมีคน ช่วยคุณ ถ้าคุณทำผิดไพ่ตัวนี้มันก็จะเด่นชัดเลยนะคะ ใบที่4นะคะ เป็นพื้นฐานส่งเสริมดวงหรือว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาเรียกว่า ถ้ายังไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคหรือติดปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับคู่แข่ง แล้วก็จะเจอคู่แข่งที่สูสี หรือว่าเก่งกว่า หรือว่าติดอุปสรรค ถ้าจะมีการโยกย้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรช่วงนี้นะคะ ก็ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ แต่ว่างานจะสำเร็จได้แต่ว่าจะช้าหน่อยนะคะ ให้ระวังการถูกกลั่นแกล้งด้วย เนาะเรื่องงาน บางทีก็อาจจะโดนย้าย หรือว่าเปลี่ยนงาน หรือว่า ระวังเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะอาจโดนกลั่นแกล้งทะเลาะเนาะ ใบที่5นะคะ เขาเรียกว่าฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบใบนี้ได้มาเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะความรักนะคะ ถ้าทะเลาะกันช่วงนี้ยังไงก็ไม่ได้เลิกกันเนาะก็กลับยกยังกลับมาเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ที่คบกันอยู่ตอนนี้ก็จะคบนาน ที่ทะเลาะกันก็ยังไม่เลิกกันหรอกก็จะกลับมาคุยกัน คือต่อให้ทะเลาะกันยังไงก็ไม่เลิกกันไม่แยกกันเนาะก็จะอยู่ด้วยกันนานๆ หรือว่าบางคนก็ยังไม่แต่งแต่ว่าอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นชีวิตคู่ที่ยั่งยืนนานมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเลยนะคะ ถ้าทะเลาะกันก็คือการให้อภัยดีที่สุด นะคะ ตัวนี้ก็คือ หรือไม่ก็อีกแง่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นไพ่ของ ฤกษ์งามยามดีไพ่ตัวนี้นะคะมั่นคงความร่ำรวยเฟื่องฟูทรัพย์สมบูรณ์ ตัวนี้ ค่ะในส่วนของไพ่ใบที่6นะคะ เป็นไพ่ของใบเหตุการณ์ในอนาคตเนาะชาวราศีเมถุนนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงหยิบได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่จะร่ำรวยทั้งเงินทองทรัพย์สินอำนาจ เปรียบเป็นดังเขาเรียกว่าซูสีไทเฮาเลยไม่ยอมเป็นรองใครนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ฉลาดหลักแหลม นะคะไพ่ใบนี้นะ ทำนายแบบ เขาเรียกว่าถ้าด้านธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้ามีเงินหมุนเวียนก็คือระดับแบบเป็นแสนขึ้นนะด้านความรักก็จะวิเคราะห์ตามฐานะตามความเหมาะสม นะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบสูง ถ้าผู้ชายก็จะได้เจอผู้หญิงที่แบบเขาเรียกว่ารสนิยมสูงแต่งตัวสูงก็คือต้องมีตังค์ถึงจะเข้าหาเธอได้ นะคะ ใบที่7นะคะเขาเรียกว่าตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยไพ่ใบนี้นะคะเรื่องเก็บเงินออมเงินคุณไม่เป็นหนึ่งเขาเรียกว่าคุณไม่เป็นสองรองใครเลยเก็บเงินได้นะคะประหยัดมัธยัสถ์ ตัวนี้นะคะสามารถ ถ้ากำลังจะเริ่มนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวเดือนนี้ก็คือเริ่มได้นะคะเป็นคนที่เก็บเงินอยู่ เงินทองไม่รั่วไหลมัธยัสถ์ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตนเองนะคะไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่8นะคะตัวปัญหา ตัวช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างหยิบได้ไพ่ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าถ้ามีคนที่อยู่ใต้อำนาจหรือลูกน้องนะคะช่วงนี้เขาอาจจะดื้อเลี้ยงยากแต่ว่าก็มี ความที่จะเฉลียวฉลาดแต่ว่าค่อนข้างเอาแต่ใจถ้ามีลูกนะคะบางคนมีลูกหรือบริวารคนที่อยู่ใต้อำนาจนะคะอาจจะดื้อจะซนหน่อย นะคะ ถ้าเป็นบางคนถ้ามีลูกแล้วลูกเลี้ยงยากนี่ก็ต้องแบบแก้เคล็ด เอาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปยกให้เป็นลูกคนอื่นในนามนะเป็นแบบพิธีแบบโบราณ นะคะแต่ว่า เขาเรียกว่าอาจจะเจอคนที่เก็บความ รู้สึก ไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยชอบพูดด้วยนะคะ เจอคนใต้บริวารดื้อเอาง่ายๆถ้าเป็นคนมีระดับนะคะมีลูกน้องอะเนาะช่วงนี้ลูกน้องไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ใบที่9นะคะความคิดภายในใจตัวนี้เกี่ยวกับ9ถ้วยเรื่องความรักนะคะ ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักหรือว่าอีกบางคนถ้าได้ตัวนี้นะมี2แบบนะคะเป็นรักที่ซ้อนหรือว่าแบบ รักตัวที่2คือรักแบบเพศเดียวกัน เนาะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าเกณฑ์ที่ดีก็คือให้ระวังหน่อยนะคะ ระวังมือที่3หรือว่าถ้าเป็นเพศเดียวกันน่ะจะบวก นะคะแต่ว่าก็ถึงไม่ถึงกับว่าเลวร้ายหรือว่าเลิกหรืออะไรกันนะแต่ก็ ในช่วงเริ่มรักนะคะอะไรก็จะดีเนาะช่วงนี้ ไพ่ใบที่10นะคะเป็นสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดหยิบได้ไพ่เดอะสตาร์เนาะเขาเรียกว่า ไพ่ตัวนี้ก็คือความฝันกับความจริงมันแตกต่างกันให้เราอยู่กับความเป็นจริงเนาะมันก็จะสอดคล้องกับไพ่ใบนี้นะคะไพ่เวรไพ่กรรมให้ทุกอย่างเป็นไปตามชีวิตไปตามของมันนะคะอุปสรรคของชีวิต ที่มีเข้ามาช่วงนี้ก็อาจจะทำให้เราท้อถอยได้บ้างเนาะแต่ว่า คนที่ เป็นโสด ก็เขาเรียกว่าก็สามารถมีความสุขได้โดยการเป็นโสดอยู่นะคะช่วงนี้อาจจะต้อง เขาเรียกว่าถ้าอยู่ในช่วงเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ธรรมชาติ บำบัดอาจจะไปเที่ยวหรือว่า ช่วงนี้คุณอาจจะรักสันโดษบ้างนะคะ อยากอยู่กับธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรชอบ เป็นคนที่ชอบมีจินตนาการช่างฝัน เป็นคนที่โรแมนติกเกินไปเนาะ แต่ว่าถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ ที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ที่ดินบางคนก็มีที่ มีตึกแถว ไร่สวนอย่างเงี้ยให้เช่านะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องการพักผ่อนเนาะ ถ้าเครียดมากเกินไปเกี่ยวกับไพ่ใบนี้ถ้าปัจจุบันเครียดนะคะ ควรพักผ่อนชีวิตเขาเรียกว่า จะสุขสบาย พยายามนะคะ อย่าเครียด เนาะ ชีวิตจะ ร่มรื่น ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง มีความสุขกับชีวิต ด้านการงานก็ บางคนเนาะ ดวงหรือแบบ ดวงก็สบายอยู่นะคะ ดวงสบายอยู่นะ อยู่เฉยๆก็ไม่ต้องทำงานก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้ เขาเรียกว่าการก่อสร้างที่บ้านมีให้เช่า มีก่อสร้างมีอะไรอ่ะ ก็จะเป็นผลบวกนะคะ ตัวนี้ถ้าสรุปนะคะ ชาวราศีเมถุนเนาะ เรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินก่อนนะ ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ ดวงก็คือ โอเค สามารถเริ่มเก็บเงินได้ ธุรกิจตัวปัจจุบันขึ้นมานะคะ ก็ดีนะจะทำอะไรนะคะ แต่ว่าให้ระวัง ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องทะเลาะเรื่องอะไรอย่างนี้ โดนกลั่นแกล้งต่างๆนะคะ ด้านสุขภาพ ทางด้านสุขภาพนะคะ ก็ เรื่องอารมณ์เรื่องความเครียดไมเกรนเหน็บชาต่างๆนะคะ เรื่องความรักไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ ถ้าคนที่เริ่มมีความรักจะโอเค จะหวานนะคะ แต่ถ้าถึงจะทะเลาะกันยังไงเนาะ ก็ยังไม่เลิกนะคะ ก็จะกลับมาคืนดีกัน เรื่อง เงิน เรื่องงานความรัก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เป็นห่วงแค่ว่าสุขภาพ เรื่องเครียด เรื่องกุ้มใจ นะคะ เรื่องงาน ตัวนี้ก็คู่แข่งเนาะ เกี่ยวกับคู่แข่งอะไรที่มีการแข่งขันต่างๆ ก็อาจจะเจอคู่แข่งที่เหนือกว่า แต่เราก็สามารถ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ เฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ